พิธีมอบประกาศนียบัตร C-PULP รุ่น สิบสาม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีร่วมกับธุรกิจกระดาษเครือซีเมนต์ไทย จัดให้มีพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในโครงการ C-PULP รุ่นที่ สิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ ห้องประชุมหนึ่ง ที พี ซี โรงงานบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี โดยมีคุณเอกราช สินณรงค์ ผู้จัดการส่วนงานข้อมูลและฝึกอบรมทางเทคโนโลยี บริษัทผลิตภัณฑ์กระดาษไทยจำกัด กล่าวรายงานผลการดำเนินการของโครงการ C-PULP รุ่นที่ สิบสาม และคุณไพบูลย์พงษ์ชัยฤกษ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทผลิตภัณฑ์กระดาษไทยจำกัด กล่าวแสดงความยินดีและให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากนั้นรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วนิดาภาวกุล ที่ปรึกษาอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เป็นผู้มอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จโครงการ C-PULP รุ่นที่ สิบสาม พร้อมกับกล่าวแสดงความยินดีและให้โอวาท ซึ่งในรุ่น สิบสาม มีผู้สำเร็จการศึกษาในโครงการจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบ คน โครงการ C-PULP เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ร่วมกับกลุ่มธุรกิจกระดาษเครือซีเมนต์ไทย เพื่อดำเนินการจัดหลักสูตรการเรียนรู้แบบสร้างสรรค์ด้วยปัญญา หรือ Constructionism ให้กับช่างเทคนิคประจำโรงงานในเครือธุรกิจกระดาษ ซึ่งเป็นการบูรณาการการเรียนรู้ ควบคู่ไปกับการทำงานอย่างมีระบบ ทางด้านกระบวนการคิดในการพัฒนารูปแบบของการปฏิบัติงานที่เกิดขึ้นภายในงานของตนเอง แล้วนำผลการพัฒนาการเรียนรู้นั้น มานำเสนอให้กับผู้บริหารและกลุ่มผู้เข้าอบรม เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเรียนรู้ระหว่างกัน ตลอดจนสามารถนำทักษะกระบวนการเรียนรู้ที่ได้ไปใช้พัฒนางานของตนเองต่อไป งานประชาสัมพันธ์ มจธ.รายงาน